เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่เดี๋ยวนะ มีคนเขียนเข้ามาว่า มีคอมเมนต์จากทางบ้านผ่าน Facebook มาค่ะเรื่องที่อาจารย์พูดในวันนี้ตรงกับสิ่งที่หนูรู้สึกช่วงนี้มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะบางทีการต่อสู้กับเจอรี่มันเหนื่อยมาก จนบางทีอยากจะยอมแพ้บางทีก็คิดว่าถ้าเราอยู่กับความล้มเหลวให้ได้มันง่ายกว่าไหม จะได้ไม่ต้องสู้อีกต่อไปเหนื่อยเหลือเกินในบางเวลาก็รู้สึกเหมือนเราเป็นคนบ้าคนปกติมีแต่ไปทะเลกับคนอื่นในขณะที่เราไม่มีปัญหากับคนอื่นถึงจะมีก็สามารถจบได้อย่างรวดเร็วแต่เรามีปัญหากับเจอรี่ที่ไม่มีใครมองเห็นและเจ็บปวดมาก ตอนที่อาจารย์สอนเรื่องพาตัวใจกลับบ้านหนูเข้าใจทุกอย่างแต่พอถึงคราวโดนเจอรี่ถล่มเข้าจริงๆหนูพาตัวใจกลับบ้านได้ยากมาก เรื่องที่เราคิดว่าเข้าใจและทำได้กลายเป็นคนละเรื่องเลยใช่ค่ะคุณนี่แหละเรื่องนี้นะอาจารย์ถึงบอกว่าถ้าไม่เจอกับตัวเองนะคุณจะไม่รู้หรอก ไอ้ที่อาจารย์พูดไปคุณอ่านหนังสือไปนะโอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ แต่ถ้าคุณนะยังไม่มีข้อสอบของตัวเองที่โดนเจอรี่แบบทั้งกองทัพนะคะถล่ม คุณจะไม่รู้ฤทธิ์ อาจารย์เนี่ยถึงบอกว่าเรื่องความไม่ประมาทนะคะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยเข้าใจไหมนี่ไงพระเจ้าเนี่ยถึงสอนเนี่ยนะก่อนปรินิพพานเนี่ยสอนเรื่องนี้อย่าประมาท เพราะท่านคงต้องไม่รู้นะท่านอาจจะเคยเจอแต่อาจารย์เนี่ยเจอมาแล้ว ก็ใช่ไงทั้งที่เป็นอาจารย์ศุภวรรณนะ ที่เราคิดว่ายังไงอาจารย์ก็ต้องเก่งในการสู้แต่อาจารย์ล้มกับที่บอกว่าไม่สบายอ่ะ นะคะเมื่อปี2516ก็เมื่อ 4-5 ปีก่อนละ5 ปีละซึ่งดีใจมากเลยว่าตอนนี้เราสามารถที่จะมองย้อนหลัง แล้วก็พูดได้แต่ตอนนั้นนะคะเรารอเวลาของวันนี้ ที่เราจะสามารถให้มันผ่านไปหมดแล้วเราก็พูดถึงเหตุการณ์นั้นแต่ในขณะที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นโอ้ my god แต่ในกรณีของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็เพิ่งฟังคุณอลิซาเบธเนี่ยมานะคะเขาบอกว่า คนที่เป็นครูสอนเป็นอาจารย์สอนอย่างพวก spiritual พวกนี้อย่างเช่นอาจารย์เนี่ย จะถูก psychic attack เนี่ยมากกว่าคนอื่นๆมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าเราเป็นกลุ่มพวก light being เป็นชาวแสงที่ต้องการเปิดหูเปิดตาให้ออกจากกาลาแลนด์ก็จะไหมที่จะทำให้คนเนี่ยตื่นรู้ฉะนั้นงานของเราเนี่ยมันจะพาเอาแสงเนี่ยให้กับคนอื่นซึ่งคนที่ negative เนี่ยเขาไม่ชอบคนเหล่านี้ เพราะว่าอาชีพของจะเรียกว่าอาชีพของเขาก็ได้ก็คือดูดซับพลังงานเนี่ยจากคนทั่วไปไงที่เขาไม่รู้เหนือรู้ใต้ไงแล้วก็เข้าไปในร่างกายก็ว่าไงไปดูดซับพลังงานอะไรของเขาว่าทำได้ง่ายนี่ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้คนเนี่ยนะคะสติแตกที่เรียกว่าถูกเจอรี่ถล่มอ่ะทั้งที่รู้เรื่องสมาธิพาตัวใจกลับบ้านนะ คุณก็ยังอาจจะถูก attack ได้เหมือนกับที่อาจารย์เนี่ยถูก attack มาแล้ว แล้วเขาจะเอาอาจารย์ให้ตาย อาจารย์ไม่เคยเล่าเรื่องนี้นะแต่ก็แค่ได้อ่ะก็ได้เปิดเผยกับลูกศิษย์เนี่ยสองคนไปอาจารย์ก็พูดพูดพูดเลยคืออาจารย์ไม่ปิดบังอ่ะไม่จำเป็นต้องปิดบังเพราะมันผ่านไปแล้ว ตอนที่ถูก attack เนี่ยก็คือมันถูกเรียกว่าอาจจะทั้งกองทัพเนี่ยของพวก negative นะคะเข้ามาเนี่ยยึด เรา <laughs> นี่ไงคุณคิดว่าโอ้โหอย่างอาจารย์มีคนมายึดเราได้เหรอ ได้เขาทำได้ เขาทำได้ แล้วก็ถูกทำมาแล้ว แล้วเขาบอกเรายังไงเขาบอกให้เราไปฆ่าตัวตาย หนักถึงปานนั้น ตอนนั้นนะ บอกให้เราไปฆ่าตัวตายแล้วเขาอยากให้เราตายไงอาจารย์เนี่ยถึงบอกว่ามันมีความรู้สึกเหมือนว่าตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่เข้าใจมันมีบางวันที่อาจารย์เนี่ยฟรี แล้วเราก็ดูตัวเองแล้วเราก็ปกติทุกอย่างแต่พอแค่ คืนนั้นเนี่ย มันก็เข้ามาอีกแบบ แล้วข้างในของเราก็กลายเป็นอย่างนี้ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาต้องพยายามนะเอาเราเนี่ยนะกดน้ำลง ให้เราเนี่ยนะตายใต้น้ำให้ได้ แต่ด้วยความที่เราเป็นเราไง ไอ้เลือดนักสู้มันอยู่ในเรา นะคะอย่างที่คุณกี้นี้เนี่ยที่คุณบอกมาเนี่ยที่บอกว่าบางครั้ง นะคะเราจะ เหมือนกับว่ายอมรับอยู่กับความพ่ายแพ้อยู่กับความเจ็บปวดเนี่ยดีกว่าที่จะพยายามเอาชนะกับมันอาจารย์ก็คิดเช่นนั้น อาจารย์ตอนนั้นเขียนให้เอกนะคะว่าอาจารย์ตอนนี้นะอยู่ระหว่างนรกกับนิพพานคือถ้าไม่เลือกก็อยู่นรกแต่ถ้าเราเลือกที่จะสู้เราจะไปนิพพานอีก ไม่มีอะไรระหว่างกลางเลย ไม่มีอะไรระหว่างกลาง แล้วนรกตรงนั้นนะคะคุณนะคะ คุณอ่อนปวกเปียกเลย จากคนที่อยู่53กิโลเนี่ยนะ ภายในไม่กี่อาทิตย์เนี่ยนะ น้ำหนักลดลงนะกิโลทุกวัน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 เนี่ยมันไม่ยอมให้เรากินอ่ะ กินอะไรไม่ได้ นะ ไม่ยอมให้เรานอน พอไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ยอมให้เราถ่าย แล้วร่างกายนี่นะมันหมดแรงเลยเขาเรียก lethargic มันหมดแรง แล้ววันๆนะอยากจะนอนอย่างเดียวแล้วไอ้การคิดที่จะไปต่อสู้กับเจอรี่ทั้งกองทัพตรงนี้นะ บอกกับตัวเองมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเช่นนั้นเราฆ่าตัวตายดีกว่า พูดกับตัวเองอย่างนี้ เป็นสคริปต์ของเขาหมดเลย แต่ข้างในนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ โอ้วันนี้มาเปิดเผย เข้าใจไหมมันหมดเลยมันไม่มีแรงแม้กระทั่งคิดว่าเราจะต้องสู้ยังไง ตรงนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองจะไม่มีทางรู้ว่า มันจนตรอกยังไง แล้วมันเจ็บปวดยังไง แล้วกลับกลายเป็นว่าเห็นเรื่องการปลิดชีวิตตัวเองเนี่ยกลายเป็นทางออกที่สวยงาม อาจารย์อยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะ เข้าใจไหม ถึงต้องพยายาม ยอมไม่ได้ ออกไปข้างนอกแกว่งแขนแกว่งแขน นะแกว่งแขนสู้นะ แล้วก็ท่องพุทโธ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 อิติปิโสภควาที่อิติปิโสภควา ที่เขาร้องท่องกันเนี่ย100 จบอ่ะ100 จบหรือ300 จบ ฟัง ก็นอนไม่หลับฟังท่อง ไปวัด แต่มันอยู่ในลักษณะที่ เขามีวันให้เราเป็นเรา แล้วอีกวันหนึ่งก็เหมือนคนบ้าเลยบ้าอยู่ข้างใน บ้าอยู่ข้างใน ดูเดือดมากดูเดือดมาก แล้วมันเหมือนกับว่ารู้กับไม่รู้มีอาจารย์มี question ยังบอกเอกว่าอาจารย์คิดว่าตัวเองถูกทำร้ายแต่ตอนนั้นมันคือมัน ถูกมันชุลมุนไปหมดนะจนไม่รู้อะไรเป็นอะไร เนี่ยมาฟังเรื่องของ เอพริลแต่หลังจากนั้นอาจารย์ก็มีคุยกับคุณไซมอนพาร์คเขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจหรอกคุณ เพราะว่าคนอย่างคุณเนี่ยมันมีพลังเนี่ยมากไงฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่ามันเด่นขึ้นมาในสังคมของพวก มิติเพราะว่า แค่นี้เราไม่ได้ดูเป็นรูปเข้าใจไหมเธอไม่มีชื่อเสียงฉันไม่เอาเธออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในโลกของพลังงานน่ะมันจะเห็นแต่แสงอะแสงสว่างแสงมืดแสงมากแสงน้อยแค่นั้นเองฉะนั้นพวกที่แสงสว่างอะมากอะ เข้าใจไหมคนนั้นแหละจะเป็น target ที่เขาเนี่ยจะต้องทำร้ายด้วยเขาต้องการดูดพลังงานเราไปด้วยแล้วเขาเรียกมาทั้งกองทัพเลยอะ เรียกมาทั้งกองทัพเลยฉะนั้นอาจารย์จะบอกกับหนูนะคะว่าหนูอย่าท้อ เพราะมันระหว่างคุณมีทางเลือกระหว่างนรกกับนิพพานฉะนั้น แม้จะอ่อนปวกเปียกยังไงนะ หนูต้องสู้ อดทนสู้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตะคอกใส่มันด้วยหัดตะคอกใส่มันเนี่ยออกไปออกไปเดี๋ยวนี้แต่ตอนนั้นเราก็ยังไม่ค่อยรู้ไง เพราะว่ามันสับสนมันปั่นป่วนไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ต้องสู้ นะคะ แล้วก็ ขอแรงพระเจ้าช่วยพุทโธพุทโธพุทโธพวกนี้ แล้วใครที่คิดว่ายังไม่เคยเจอของพวกนี้แล้วคิดว่าอาจจะไม่เจอกับเรานะคุณ อย่าคิดอย่างนั้นเป็นอันขาดเลย สิ่งเดียวที่คุณต้องรู้คือไม่ประมาทเท่านั้น ไม่ประมาท คุณจะประมาทไม่ได้ฉะนั้นเรื่องของการสร้างธรรมวินัย นะ สร้างธรรมวินัยให้กับตัวเอง ถึงเวลาทำถึงเวลาทำในขณะที่คุณกำลังมีพลังนะคุณอัดพลังเข้าไปให้มากที่สุดอัดพลังเข้าไปให้มากที่สุด นะคะ เพื่อว่า ไอตอนเข้าได้เข้าเข็มที่มันอันตรายที่มันดุเดือดที่มันเป็นวิกฤตการณ์เนี่ยคุณจะได้มี ออมทรัพย์ไว้ที่จะได้เอาออกมาใช้ ไม่อย่างนั้นเหรอ นี่ขณะอาจารย์อย่างนี้นะแข็งปังมันก็ยังโดนแบบ แต่อาจารย์คิดว่าคงต้องโดนแบบของที่มันหนักมากด้วยหนักมาก ถึงเป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้อ๋อโอเคเป็นอดีตไปแล้วแล้วตรงนี้นะคะ คุณจะสามารถเนี่ยนะสร้างเกราะให้กับตัวเองนะ เนี่ยพูดไปอย่างเงี้ย this is the space of light นี่เป็นพื้นที่ของแสง อย่างอื่นต้องออกไปหมด ในเรื่องที่เรา this is the space of light anything else must go นะคะเวลาที่คุณจะนอนนะคะคุณอาจจะเนี่ยคือวาดพรมแดนให้กับตัวเองแล้วก็สั่งการเป็นการสั่งการเนี่ยเอาโปรตอนเนี่ยเอาโฟตอนของเราออกไปอ่ะสั่งจักรวาลเนี่ย นะคะเนี่ยนี่เป็นพื้นที่ของแสงของพุทธะ นะอะไรที่มันเป็น ลบออกไป คุณหาคำพูดให้กับตัวเองอ่ะ หาคำพูดให้กับตัวเองเข้าใจไหมนี่เป็นการเนี่ยปกป้องตัวเองนะคะโดยเฉพาะเวลาที่เขาไปอยู่ในกับคนหมู่มากโดยเฉพาะการสอนนะอย่างการสอนที่จุฬาที่โรงแรมเอเชียที่มีคนฟังเยอะๆแล้วส่วนมากที่มีคนมาฟังเนี่ยเขาก็เอาพวก negative energy อ่ะพลังงานลบเนี่ยมาทิ้งเอาไว้อ่ะ เพราะเรากำลังช่วยเขาอยู่ไงช่วยเขาปลดปล่อยพวกนี้อยู่อ่ะ แล้วไอ้ negative energy พวกนี้อ่ะ มันก็อยู่อ่ะฉะนั้นในคนสอนนี่แหละถ้าไม่มีเกราะป้องกันตัวเองอ่ะไปไม่รอดเหมือนกัน แล้วคุณจะต้องมีพลังงานเนี่ยนะคะ ติดบวกแบบมหาศาลเลยคุณจึงจะสามารถเนี่ยเอาอยู่ไอ้ข้างนอกมันก็แค่นี้มันต่างกันที่การแต่งตรงแต่งตัววันไหนแต่งดีแต่งไม่ดีมองอะไรไม่ออกหรอก แต่เรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นถ้าใครเนี่ยนะคะคิดจะทำงานพวกนี้เนี่ยถ้าคุณไม่แน่นปังข้างในไม่มีพลังงานที่มันเพียงพอข้างในคุณจะไม่มีเหลือที่จะเผื่อแผ่ แล้วคุณจะไปไม่รอด มันไปไม่รอดแน่นอนแน่นอนยิ่งถ้าใครคิดทำเพื่อรายได้เนี่ยนะอย่าไปทำดีกว่าอย่าทำเสี่ยงอันตรายแล้วพอเจ็บขึ้นมาข้างในเนี่ยนะมันไม่สวยงามมันไม่สวยงามอ่ะโอเคเวลาพอสมควรคืออาจารย์เนี่ยอยากที่จะให้พวกเรานั่งสมาธิด้วยกันมาเรามานั่งสมาธิด้วยกันดีกว่า